ตอนนี้นะ5:40 กว่าๆนะผมออกมาถ่ายขบวน554นะ554วันนี้มาเร็วนะครับออกก่อนเวลา28นาที พระอาทิตย์กำลังตกนะครับ ก็โอ้โหมัน โอ้โหดูไอ้นี่ดิดู แสงจันทร์ดิ ไอ้แสงพระอาทิตย์ดิโคตรสวยอ่ะ ตอนนี้เสียงขบวน54กำลังมานะครับ ยังไม่มืดนะครับกำลังจะมืดนะ5:40นะเนี่ยตอนเนี้ย มันโหมืดเร็วมาก เมื่อวาน54วิ่งแค่ประมาณ10จากบัวใหญ่นะวิ่งแค่ประมาณ16นาที17นาทีนะครับ ซึ่งวิ่งเร็วมากครับวิ่งเท่ากับ รถด่วน76อ่ะ โอ้ลงแล้วลงแล้วพระอาทิตย์ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว พระอาทิตย์ลงแล้วนะครับตอนนี้ หายแล้วนะครับ ไม่เห็นแล้วโอ้โหเมื่อกี้เป็นภาพที่ดีมากเลย โอ้เร็วมากเลยอ่ะดูดิดูหายแล้ว หายแล้วหายแล้ว ฮะ20 วิหาย พระอาทิตย์หายแล้วครับเนี่ยพามาชมพระอาทิตย์ตกนะครับ หายแล้วดวงอาทิตย์หายแล้ว ตอนนี้พระอาทิตย์หายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หายแล้วโอ้โห20-30 วิ โอ้ยมันเร็วมากเลยอะ หายแล้วนะครับโอ้โห เฮ้ยเวลามันเดินเร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ตอนนี้ผมได้ยินเสียงขบวน554อยู่นะครับคือวันนี้ผมไม่ได้ถ่ายรถนะเดี๋ยววิดีโอนี้จะไปลง วันต่อไปนะครับ วันนี้ไม่ได้อยู่บ้านทั้งวันเลยนะครับ นี่ครับ คือได้ยินเสียงรถอยู่นะตอนนี้ก็ยังไม่โผล่สักที ตอนนี้พระอาทิตย์หายแล้วนะครับ เห็นแต่เมฆสีส้มๆ กับรางรถไฟนะครับ ได้ยินเสียงรถอยู่น่าจะ5107หรือเปล่า5107วิ่ง15นาทีตอนนี้ก็ครบ15นาทีแล้วนะครับยังไม่มาถึง เมื่อวานน่ะ15นาทีเนี่ยมาถึงนี่แล้วนะครับ ตอนนี้5 โมงนะครับ47นะครับ ขบวน554นะครับออกก่อนเวลา28นาทีนะครับ ไม่ใช่ดิ32นาที ออก บัวใหญ่5:28นะครับก็ใช้เวลา20กว่านาทีนะเมื่อวานอ่ะออก6 โมงตรงนะมาถึงตรงนี้6:16นะครับใช้เวลาแค่16นาทีอ่ะเมื่อวานอ่ะ มันซึ่งมันเท่ากับรถด่วนเลยนะครับ งงมากใช้เวลาเท่ากันกับรถด่วน ซึ่งมัน เขาทำได้ไงผมยังงงอยู่เลย นอกจากว่า รถเนี่ยจะออกก่อนเวลาแล้วในระบบเซตเป็น6 โมงนะครับ รถออกก่อนแล้วระบบค่อยมาเซต ทีหลังอ่ะ นอกจากจะเป็นแบบนั้น อันนี้นี่รถปกติ54จะวิ่ง20 นาทีโผล่นะครับ มาถึงผมเนี่ย25 นาทีนะถึงหนองพวงอ่ะ30 นาทีนะครับ ใช้เวลานานมาก มันจะใช้เวลาเท่าๆกับรถท้องถิ่นอะ แต่เมื่อวานใช้เวลาเท่ากับรถด่วนนะนี่554ขบวนเดียวนะครับ โอ้ซึ่งเสียงดูเสียงเลย อันนี้5:48แล้วนะครับ 5107ลั่นมากอ่ะ ลั่นมากนะ5107นะครับ รถสินค้านะครับ554นะครับ532นี่ไม่รู้จะได้มาถ่ายหรือเปล่าเพิ่งออกจากสำราญนะครับ มีรถการ์ดด้วยวันนี้มาช้ามาก ฟ้าสีแดงว่ะ ปลายทางมาบตาพุธแล้วก็นี่แหละ ไปอืดๆอย่างนี้แหละ จนถึงมาบตาพุธนะครับ ตอนนี้ 19:46 นะครับ ขบวน532ขับรถมารู้สึกอากาศเย็นนะครับ อากาศรู้สึกเริ่มหนาวเฉยเลย เดี๋ยวรู้สึก สักพักนี้ต้องใส่ เสื้อกันหนาวมาแล้วเนี่ย โอ้เย็นเย็น โอ้เย็นมากเย็นมาก ประมาณ25ไปเนี่ยตอนเนี้ย25 องศาเนี่ย เย็นมากนะเนี่ย อากาศหนาวแล้วอากาศหนาวแล้วนะครับ เย็นจัดเลย เย็นมากครับหนาวมากครับ ถึงแล้ว ตอนนี้ 1 ทุ่ม 58นะครับขบวน532นะครับโอ้โหวิ่งนานมากนะครับ ช้า330นาทีนะครับ วันนี้ ผมมาถ่ายวันเป็นวันที่21นะครับวันที่21นี้ไม่ได้ลงคลิปนะเพราะว่าตอนกลางวันผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับ เสียง QSY จริงมั้ยเนี่ยมันกระหึ่มอย่างนี้เนี่ย อ๋อน่าจะใช่แหละเพราะไฟมันสว่างไง แต่เสียงแบบกระหึ่มมากนะครับ กระหึ่มจริง 2 ทุ่มจะ2 ทุ่มแล้วนะมืดสนิทแล้วอากาศดูเย็นๆนะวันนี้ อากาศเย็นมากเลย โอ้ ไม่กดโดน 0.5 เฉยเลย ได้เป็น QSY นะไม่รู้หมายเลขอะไรนะมองไม่เห็นนะครับ แต่ก็เมื่อกี้ไปกดโดน 0.5 เฉยเลย ผ่านไปแล้วครับขบวน532นะครับ นี่ครับ อากาศเย็นนะครับ ตอนนี้ 9:30 นะครับ ขบวน 555 วันนี้ช้า 246 นาทีนะครับ 555 นี่ ช้าเยอะนะวันนี้ ส่วน 433 วันนี้ช้า 33 นาทีนะครับ รถสินค้ามาก่อนนะครับวันนี้ เปิดไฟกระพริบนะครับ 433 ช้าเยอะนะวันนี้ 555 นี่ก็ช้าเยอะนะครับมา 9 โมงเลย มายาวนะวันนี้มายาวนะครับ ส่วน 560 เนี่ยเมื่อวานเนี่ยของเมื่อวานเนี่ยยังไม่มาเลยนะครับ ส่วนวันนี้553นะครับยกเลิกนะครับวันนี้ไม่วิ่งนะครับ โอ้ยาวมากนะครับ โอ้ยาวเต็มพิกัดเลยนะครับ ลากไหวลากไหวชิวๆ โอ้โห5216 ยาวดีนะครับ แต่มาสายไปหน่อยนะ มาสายมาก ช้ามานะครับขบวน555นี่ ช้านิดเดียวก็เช้าแล้วนะเพราะว่าตามเวลาเขาก็ตี 5แล้วไปแล้ว ตอนนี้ 10:05 นะครับ วันนี้ขบวน433ช้าอยู่33นาทีนะครับ ไม่รู้จะมีคนขึ้นไปด้วยไหมเนี่ย ช้าอยู่33นะครับน่าจะช้าเพราะหลีกหรือเปล่าครับ 10 โมงแล้วนะครับตอนนี้ ก็ช้าอยู่แต่ก็ช้าไม่มากนะครับ ถ้าเป็นด่วน76นี่คือเป็นเรื่องปกติเลยนะเนี่ยช้าเท่านี้เนี่ย ยังไม่โผล่เลยนะครับตอนนี้นะครับ อาจจะช้าเพิ่มไปแล้วนะเนี่ย รถโผล่ตอน 10:07 นะครับ ไม่ใช่ 10:05 นะโผล่ตอน น่าจะช้าประมาณ34นาทีนะครับ วันนี้433รถท้องถิ่นนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า431นี้จะรอหรือเปล่านะครับ431ช้า8นาทีนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะรอหรือเปล่า โดยปกติแล้วเขาจะไม่รอนะ อ๋อมีผู้โดยสารอยู่นะครับ ขบวน433นะครับ แก่งคอยบัวใหญ่นะครับขบวนนี้ ออกแก่งคอยมา 5:30 นะครับ จะมาเช้าอยู่ช่วง เอ้ยไม่สิ ถ้าเป็นช่วงนี้ก็จะมาเช้าอยู่ช่วงเขื่อนป่าสักหรือเปล่า ไม่ใช่เขื่อนป่าสักนี่สว่างแล้วนะครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่ก็จะมาเช้าอยู่ช่วงเขื่อนป่าสักนั่นแหละนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็น่าจะเช้าอยู่ประมาณแถว หินซ้อนนะครับแล้วก็พอเข้าเขื่อนปุ๊บก็สว่างนะครับ น้ำเต็มเขื่อนแล้วนะตอนนี้ ก็เป็นรถเช้านะครับรถเช้า โอ้โหลงรอบแล้ว ลงรอบเร็วมาก 37 1037มีคนเยอะอยู่นะครับ ก็ถือว่ายังช้าไม่มากนะครับ เอาเร่งต่อแล้ว ตอนนี้ 11:58 นะขบวน 76 นะวันนี้ช้า 60 นาทีนะครับ เมื่อวานไม่ได้ถ่าย 75 นะครับ รถด่วน 76 นะครับ โอ้มองไกลๆเหมือนไฟตาเดียวนะครับ หญ้าเริ่มรกแล้วนะครับอากาศเริ่มเย็นนะครับ แต่แดดร้อนนะครับ โอ้ความเร็ว100เลยนะครับ โอ้ โอ้ ผ่านไปแล้วนะครับด่วน76นะครับ โอ้โหรกมากมองไม่เห็นเลย ไปแล้ว ตอนนี้ บ่ายโมง49นะขบวน รถด่วน75นะครับ วันนี้ช้าอยู่2 นาทีนะครับรถด่วน75วันนี้ ก็เดี๋ยวจะไหลมานะครับ ตอนเย็นว่าจะไปบัวใหญ่นะครับ ว่าจะไปถ่ายรถที่บัวใหญ่นะครับตอนเย็น ชุมทางบัวใหญ่นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบแค่ขบวนนี้แหละมั้ง นะและคลิปต่อไปก็จะเป็น คลิปของ บัวใหญ่นะครับ เอ๊ะไม่โผล่เลยเนี่ยช้า2นาทีนี่มันครบ2นาทีแล้วนะครับ โอ้ได้ยินเสียงหวีดมาแล้วอ๋อ น่าจะมาถึงตรงนี้ประมาณ51นะครับ ผ่านหนองพวง เอ้ยไม่ใช่48 49 50ตามเวลาจะผ่าน48นะครับ ขบวน75วันนี้น่าจะผ่าน50นะครับ น่าจะมาถึงตรงนี้51นะครับ เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวรอ เห็นควันมาแล้วนะครับ เห็นไฟมาแล้วนะครับ ด่วน75นะครับ รถด่วนนะครับ เสียงนี่ไม่ได้ยินเลยนะครับ กรุงเทพหนองคายนะครับ ขบวนนี้ ไม่ได้ยินเลยนะครับ ถึงสะพานแล้วถึงได้ยินนะครับ ด่วน75โอ้รถใหม่นะข้างหน้าน่ะ ไม่ใช่หรอกสีใหม่นะสีใหม่เฉยๆมาแค่4คันเองนะโอ้โห ขอสัก5หน่อยก็ไม่ได้ หวีดดังนะครับ ตอนนี้ 1 ทุ่ม 46นะครับขบวน532นะครับ วันนี้ช้า318นาทีนะครับคนละวันนะคนละวันกับไอ้ต้นคลิปนะครับคนละวันกันนะครับ ต้นคลิปนั้นของเมื่อวานนะครับที่ถ่ายเมื่อวาน ตามจริงมี560ตามหลังมาด้วยนะแต่ว่าถ้าเกิน2 ทุ่มไปแล้วผมก็ไม่ออกมาถ่ายนะครับ ถ้ารถมาไม่เกิน2 ทุ่มจะออกมาอยู่ ดูบรรยากาศดิมันมืดขนาดไหนเนี่ยดูสิ <laughs> ยังมืดอ่ะ ไม่กล้าไปถ่ายฝั่งนู้นนะนู่นอ่ะตรงนู้นที่เราไป เขาเรียกว่าไปถ่ายกันอ่ะอยู่นู่นเสาตรงนู้นอ่ะ ไม่กล้าไปนะก็เลยถ่ายตรงนี้แหละ ขบวน532นะครับ560ช้า1,400นะครับ560ช้าตั้ง1,400โอ้ไฟสว่างมากนะครับ วันนี้เสียงนิ่มกว่าเมื่อวานนะ เมื่อวานนี้เสียงอย่างดังนะครับ โอ้โห CSR โอ้ CSR 5113เลยนะเนี่ย หัวแรงเอามาลากรถก๊าซอ่ะ โอ้ไฟมันเชิดเกิน โอ้ยาวมากนะครับ โอ้ยหัวมันแรงนะ หัวยังแรงเลยนะโอ้โหยาวมาก หัว5113นี่แรงนะเอามาลากรถก๊าซเบาๆอ่ะ สุดยอดเลยนะ ถ้าเป็นสายอื่นนี่ไม่ได้นะเนี่ย ได้เฉพาะสายนี้เลยนะครับ หัว5113เนี่ย